ลากเลยเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเอาเลขศูนย์ก่อนเลขศูนย์ก่อนมามีอยากดู มามีอยากดูมินนี่เขียนเอง
มันไม่ออก
เร็ว มันออกนี่เขียนเลขหนึ่งก่อนเอ้ยเลขศูนย์ก่อนจับใกล้ๆลูกจับใกล้ๆเอออย่างนั้นแหละแล้วก็เขียนเลขศูนย์เขียนเลขอื่นดิ
เปิดนะ
เลขสอง เลขศูนย์ดิ เลขศูนย์วงกลม ไหนเลขศูนย์
หนึ่ง
ศูนย์ถูกต้องหนึ่ง
สอง
สอง เลขสามอยู่ไหน
หก
หกอ๋อหก
สี่กลม
หก ห้า เก่งสี่ เอาสามเร็วสาม เอาเลขสามเก่ง เลขอะไรนะ เลขอะไรนะ
เขียน
เลขแปดเขียนดิเลขแปด เก่ง
ฟัน
มีฟันด้วยโอเค เลขเก้า วงกลมแล้วก็ลากลงมา โอเค
หนึ่ง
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 สองหนึ่ง
สอง
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด
แปด
เก้า
10โอเค
สิบเอ็ดสิบสอง 13 14 15 16
เขียนเลขสองให้ดูดิ
หนึ่ง
เอ้าเลขสองเร็ว
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง one two ศูนย์ ศูนย์
จับดีๆเขาไม่ได้จับอย่างนั้นปากกาลูกเขาจับตรงใกล้ๆลูก
เห็นไหม
นี่เขาจับแบบนี้ลูกเนี่ยเลขสองเนี่ย สอง สามมามิลองเขียนดิ เขียนให้แลดิเขียนให้ดูดิมินี่เก่งป๊าป๊าจะให้กินลูกอม มาป๊าจับให้มินี่จับกับป๊าป๊าก็ได้ เอาพลัดไปไหนแล้ว
ว้าว
โอ้
ว้าว